สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอันนี้ลูกค้าส่งหัวฉีดมาให้ซ่อมนะจากจังหวัดสุพรรณนะครับอันนี้ อาการคือลูกค้าแจ้งว่า ไหลกลับแรงนะแล้วก็จะมีสตาร์ทติดยากเป็นบางครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ก่อนซ่อมนะเดี๋ยวเราใส่ดูก่อน ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูก่อนซ่อมนะหัวฉีดนะที่ส่งมานะครับ เครื่องสั่นนะ ดูไหลกลับ ไหลกลับแรง เครื่องสั่นไหลกลับแรงนะแล้วเดี๋ยวมาดูควันนะครับ ควันดำนะควันดำ แล้วก็เครื่องสั่นควันดำนะอันนี้แล้วก็มีเขกนะลองเบิ้ล มีเขกด้วยนะ อันนี้เครื่องสั่นควันดำไหลกลับแรงแล้วก็มีเขกนะตัวนี้โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะเปลี่ยนชุดซ่อมดูนะว่าหายไหมนะครับ หลังจากถอดแล้วมาดูกันนะ อันนี้เป็นสนิมท่วมเลย ใบ นี่ใบเสียแล้วนะดูสนิมเต็มเลย นี่ เดี๋ยวขัดปลายนะทำความสะอาดนะ โอเคตามนี้นะ ชุดซ่อมหัวฉีดที่จะใส่ใหม่นะครับมา ตัวนี้เลย โอเคอันนี้ของใหม่นะ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันให้เห็นเลยนะ อันนี้ชุดซ่อมเก่านะ อันนี้ของใหม่ โอเค ดู ทำตามนี้นะฮะ สปริงตัวเล็กใส่ไปก่อนนะแล้วก็ เข็มสปริง แล้วก็ชุดซ่อมนะ โอเค อันนี้หลังจากทำความสะอาดปลายแล้วนะอันนี้ล้างทำความสะอาดปลายเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกอบ โอเคเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะไปใส่รถแล้วติดเครื่องดูกันที หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดแล้วนะล้างแล้วเดี๋ยวมาเทสดูกันนะครับ โอเคสตาร์ทติดง่ายนะมาดูไหลกลับ ไหลกลับออกน้อยนะ เดี๋ยวมาเบิ้ลดูควันกันนะเครื่องเดินนิ่งนะอันนี้เครื่องเดินนิ่งนะ เดี๋ยวมาดูควันนะ โอเค ควันไม่มีนะฮะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยมีแก้อาการเขกนะครับ อันนี้จะมีแก้อาการเขกสั่นควันดำนะไหลกลับแรงอันนี้จบเลยฮะ จบสวยๆทำให้เห็นเลยฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถTATAนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ เรื่องหัวฉีดรถTATAนะดีเซลนะเราซ่อมกันให้เห็นเลยนะว่าแต่ละหัวอาการเป็นยังไงมีเขกมีสั่นมีควันดำหรือไม่นะอันนี้จัดให้จบสวยๆไปเลย ช่างต้นทาทาชลบุรี